สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่อง JB Railfan นะครับ วันนี้ก็เริ่มแล้วนะครับสำหรับการจองตั๋วล่วงหน้า โดยมีการเปลี่ยนต้นทางปลายทางมาเป็นสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ ท่านใดที่จะจองตั๋วล่วงหน้าในระบบ DTicket ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า มกราคม สองห้าหกหก เป็นต้นไป ในขบวนรถสายเหนือ สายตะวันออกเฉียงเหนือ และสายใต้ ที่เป็นรถด่วนพิเศษ รถด่วน รถเร็ว จำนวน ห้าสิบสอง ขบวน จะมีต้นทางและปลายทางจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ ส่วนขบวนรถสายตะวันออก ขบวนรถชานเมือง ขบวนรถธรรมดา และขบวนรถนำเที่ยว ยังคงมีต้นทางและปลายทางจากสถานีกรุงเทพหัวลำโพงนะครับ เมื่อเปิดสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ ขบวนรถที่มีต้นทางปลายทางที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ จะมีการยกเลิกการจอดในบางสถานีคือ ที่หยุดรถนิคมรถไฟกมสิบเอ็ด สถานีบางเขน ที่หยุดรถทุ่งสองห้อง สถานีหลักสี่ และที่หยุดรถการเคหะ กมสิบเก้า นะครับ สำหรับท่านที่จะมีการจองตั๋วล่วงหน้าตั้งแต่วันที่ สิบเก้า มกราคม สองห้าหกหก เป็นต้นไป ท่านต้องดูให้ดีนะครับว่าสถานีต้นทางเป็นสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์หรือสถานีกรุงเทพหัวลำโพงนะครับ ท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และยังมีช่องทางทาง Facebook Page JB Railfan ให้สามารถติดตามข่าวสารด้านรถไฟ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ